ชีวิตแม่บ้านค่ะท่านผู้ชม แต่ก็ชิลดีเนาะ เปิดเพลงฟังมีความสุข ทำงานบ้านไป ทำทุกอย่าง
แม่ทำกับข้าวอะไรครับ
วันนี้เหรอ วันนี้แม่ แม่มีหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวแม่จะผัดหน่อไม้
นะ
อ่า ผัดหน่อไม้ใส่หมู แล้วก็เดี๋ยวแม่ทอดปลานิลให้น้องนนท์นะครับ
ครับ
หั่นพริกก่อน เตรียมกับข้าวให้พ่อก่อน นี่จ้ะ นี่ปลานิลที่แม่เตรียมไว้ให้
อ๋อตัวใหญ่นะ
หืม
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
เดี๋ยวแม่จะเอาทอดให้หนู
อันนี้แม่ผ่ามันเหรอ
แม่ให้ร้านเขาทำให้สิลูก
อ๋อ
แม่แช่แช่น้ำเกลือไว้ก่อน
มัน อ๋อ
ล้างคาวแป๊บหนึ่ง โอเค เข้าครัวแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทอดปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ทอดปลาให้น้องนนท์ แล้วก็กินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เป็นปลาหม้อไฟไปเลยค่ะ <laughs> ไฟลุกวูบวาบเลย <laughs> น้องนนท์ตกใจ
ทำอะไรอ่ะ
ไฟกระทะลุกวูบ โดดลงหม้อไฟลุกพรึบเลยค่ะ <laughs> กระทะนี้ก็จะผัดนะคะ กระทะนี้ก็จะผัดค่ะ สองเตาไปเลย กระทะนี้จะผัดหน่อไม้นะคะ ผัดให้มันหอมๆไปเลยจ้า ใส่เครื่องปรุงรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย นี่เลยค่ะ ผัดหน่อไม้
ทำอะไรกิน
ทอดปลาค่ะคุณยาย <laughs>
เอาแกงขนุนไว้เอามาให้
อ๋อ
แต่แกงแบบแกง ลาวแต่ไม่รู้จะกินได้ป่ะ
แกงลาวเหรอ เดี๋ยวหนูพ่อน้องนนท์นะกินอยู่ค่ะ อันนี้น่าจะสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว อืม เตานี้เราปิดก่อน ปิดไฟก่อน เพราะมันสุกแล้วนะคะ ปลาทอดรอก่อนนะจ๊ะ เบาไฟนิดนึง คุณยายกลับแล้วเหรอ ไหนคุณยายเอาแกงอะไรมาให้ เอาพี่นนท์ถอดเสื้ออีกแล้ว อ๋อ แกงขนุน หอมเชียว เดี๋ยวให้พ่อของนนท์ชิมนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบทางแกงลาวต่อเดี๋ยวปลาจะไหม้ ตักใส่จาน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย จานใหญ่ไปนิดนึงนะคะ วันนี้กับข้าวแบบหืมนะคะ อาหารจานเดียว ผัดหน่อไม้ แล้วก็ปลาทอดค่ะ ข้าวคนละจานค่ะ มา ปลาทอด น้องนนท์มานั่งตรงนี้นะ ใส่กางเกงเสร็จแล้วมานั่งตรงนี้นะ
นั่งตรงไหนเอานั่งทางโน้นเหรอ
นี่เลยค่ะ ผัดหน่อไม้ ปลาพ่อแม่ไม่ให้เอา ไม่ให้เขาเอาหัว หกสิบห้าบาทนะคะ แพงมากปลานิลน่ะ ว่าจะทอดปลาช่อนให้ก็กระไรอยู่ มันก็อร่อยอยู่นะ เพราะมันเป็นเกลือแบบมีมีเค็มๆเนาะ คล้ายๆปลาช่อนแดดเดียว แต่กลัวพ่อไม่กิน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิม แกงขนุนของคุณยาย ยายบอกว่าแกงลาวๆไม่รู้กินเป็นหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าส่วนมากนี้ก็จะแกงแบบเนื้อเนื้อ วิอยากกินน้ำจังเลยครับลูก กินข้าว กินข้าว เดี๋ยวนี้ลดความอ้วนค่ะ ตอนเย็นเขาบอกว่าขอเป็นข้าวสวย
ลดแป้งนะครับ ไขมันเยอะ
อืมแบตจะหมดค่ะท่านผู้ชม <laughs>
ก็ไม่ชาร์จไว้อ่ะ
ไม่ได้ชาร์จ <laughs> เอาแค่นี้แหละ อืม ชวนท่านผู้ชมกินข้าวให้อร่อยอร่อย เอาละค่ะ แซ่บๆเนาะพอเนาะอืม
มาครับมามา แซ่บๆ
ชิมแกงขนุนยายนะ ขนุน